สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Talk EP ที่ 4 นะครับ ตามสัญญาเลยกับ EP นี้ตามหน้าปก series ของค่าย DC Comics นะครับ DC Universe จักรวาล DC นะ series ที่ base มาจาก DC Comics มีด้วยกันทั้งหมด 30 เรื่อง เยอะกว่า Marvel อีกนะครับผมยังตกใจเลยไป search ไปหาข้อมูลมานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1952 นะ ยาวนานมากนะ แล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่คนแรกของเราที่เรารู้จักกันเลยก็คือนี่เลย superman นะครับนะแล้วก็หลายๆคนคงรู้แล้วแหละ ผมก็เพิ่งมารู้ตอนหลังเองนะ ตอนหนังเรื่อง Justice League หรืออะไรนี่แหละนะ ที่เขาเพิ่งมาบอกว่า โลโก้ superman เนี่ย ที่เราเห็นกันว่าเป็นตัว S ทุกคนคิดว่าคือ superman จริงๆแล้วนะ มันคือสัญลักษณ์นะ symbol ของชาวคริปโตเนียน ที่แปลว่า hope ความหวังนั่นเอง สุดยอดมากนะ เรื่องราวลึกลับมาก สาย comic อาจจะเคยอ่านอาจจะเคยเจออะไรพวกนี้มานะครับ แต่สายหนังอย่างผมก็เลยนะตื่นเต้นว้าวเวลาหนังเขาเอามาบอกกันนะครับ เอาล่ะคราวนี้ series ของ DC เนี่ย 30 เรื่องนะครับ ที่ base จาก comic นะ มันมีหนังเรื่องอื่นๆ อีก series เรื่องอื่นๆ อีกนะครับ ที่ไม่ได้ base จาก comic ที่เป็น DC ผลิตกับ Warner Brothers นะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนท้ายยกตัวอย่างมาให้ดูบ้างนะครับ แต่ 30 เรื่องหลักๆ เลยมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับผมเดี๋ยวคราวนี้นะครับจะเปลี่ยนรูปแบบการตัดต่อหน่อย เพราะว่า 2 EP ที่แล้วลองนะครับใส่เป็นเหมือนตัวอย่าง trailer สั้นๆนะระหว่างโปสเตอร์ระหว่างหนังที่พูดไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้แล้วโดน YouTube แจ้งเตือนมาว่า copyright โดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นการอธิบายเอาละกันนะคร่าวๆว่าหนังมันเกี่ยวกับอะไรประมาณไหนและกันแทนนะครับ ก็ใครอยากดูตัวอย่างใน YouTube เนี่ยมีหมดเลยนะ เอาชื่อเรื่องที่ผมบอกเนี่ยไป search ดูนะแล้วก็ลองดู trailer ตัวอย่างดูว่าเรื่องไหนน่าดูน่าสนใจกันได้นะ และส่วนใหญ่เลยหนังของค่าย DC ก็รู้กันอยู่แล้วก็คือมันอยู่ที่ HBO Go นะแล้วก็มี Netflix บ้างด้วยนะครับผมไม่เคยสมัคร HBO Go เลย ทุกวันนี้ดู Netflix ดู Disney Plus เนี่ยก็ไม่ทันดูแล้ว แต่หลังจากที่ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาไปหาข้อมูลมา เดี๋ยวจะไปสมัคร HBO Go แล้วครับ เพราะว่าอยากดูมากหลาย ๆ เรื่องเลยนะยังเก็บไม่หมดเหมือนกันทั้ง 30 เรื่องของ DC นะ แต่มีหลาย ๆ เรื่องน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะ ใครสนใจเรื่องไหนลองไป search ดูว่าหาดูได้ที่ไหนกันนะครับ กับ series ของ DC เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยครับ ปี 1952 กับ Adventures of Superman นะครับ เป็น superman เวอร์ชันแรกเลยปี 1952 เวอร์ชันที่เป็นหนังตอนนั้นปี 1951 เป็นขาวดำ 1952 เป็นภาพสีแล้วนะ เพราะเป็น series นะ ปีเดียวเองนะ tv สีแล้วแล้วก็มีด้วยกันทั้งหมดถึง 6 ซีซั่นเลยนะครับ กับ superman ภาคนี้ ต่อมาครับเว้นช่วงเลยนะ เป็นปี 1966 กับ series batman นะครับ มีด้วยกัน 3 ซีซั่นนะ เป็นปีเดียวกับที่มีหนัง batman เลยนะ 1966 ถ้าจำได้นะ EP ที่แล้วนะครับ ก็เป็น batman เวอร์ชันแรกที่ออกมานะต่อจาก comics นะครับ แล้วก็เว้นช่วงต่ออีกสักพักหนึ่งครับ ต่อมากับปี 1974 กับ series Shazam นะ เป็น series ด้วยนะครับ มี 3 ซีซั่นนะ ต่อมาครับกับปี 1975 กับ series เรื่องนี้ The Secret of Isis นะครับ มี 2 ซีซั่น character นี้หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักเพราะเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้ว superman batman Shazam เนี่ยนะ แต่ Secret of Isis เนี่ยผมก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยดูเหมือนกัน เป็น character ผู้หญิงเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไปอียิปต์แล้วก็ไปเจอสร้อยจี้อันหนึ่งนะแล้วมันจะมีพลังของไอซิสแล้วเขาก็ได้รับพลังเหมือนมี superpower มานะครับ ก็ลองไปหาดูกันดู ผมอาจจะย้อนกลับไปดูเหมือนกัน ไม่เคยดูเหมือนกันกับเรื่องนี้ และในปีเดียวกันครับ 1975 กับ series Wonder Woman นะครับ มี 3 ซีซั่นด้วยกันแหมปีนั้นเป็น series ผู้หญิงทั้งคู่เลยนะ อันนี้ก็เปิดตัวครั้งแรกกับ series ของ Wonder Woman ครับ เว้นช่วงพักหนึ่งครับ มาถึงปี 1988 มี series Superboy นะครับ มีถึง 4 ซีซั่นนะ Superboy ก็คือ Cloning นะของ Clark Kent Superman ของเรานั่นเอง ลองไปหาดูกันได้ครับกับ Superboy ต่อมา 1990 ครับ series Swamp Thing มี 3 ซีซั่นนะ Swamp Thing นี่ถือว่าดังเลยนะ หนังก็มี 2 ภาค series มีอีก 3 ซีซั่น อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกด้วยนะ ในปี 90 นะครับ Swamp Thing นะฮีโร่แต่เหมือนปีศาจนะ ไปลองหาดูกันดู และในปีเดียวกันครับปี 90 นะครับ กับ series The Flash เป็นเวอร์ชั่นแรกนะ Original เลย The Flash นะ ไม่ใช่เวอร์ชันปัจจุบันนะ เดี๋ยวจะถึงตอนนั้นก่อน นี่คือปี 90 The Flash และในปี 1992 ครับกับเรื่องนี้ Human Target นะครับ มีแค่1ซีซั่นเป็นเวอร์ชันแรกนะ Human Target ก็เป็นเหมือนอารมณ์สายลับ Undercover อะไรอย่างเงี้ยเป็นแอคชั่นแบบยิงยิงบูบู ไม่ได้เหมือนมีsuperpower นะ ถ้าเกิดจำได้นะครับ ใครเคยดูนะ ประมาณนี้เลย Human Target และในปี 1993 ครับกลับมาใหม่แล้วนะกับ superman ของเราใช้ชื่อว่า Lois and Clark The New Adventures of Superman นะครับ ใช้ชื่อพระเอกนางเอกนางเอกนำก่อนด้วยนะมันเหมือน Lady and Gentleman นะตอนนั้นเขาก็เลยเป็น Lois and Clark นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ ต้องไปย้อนหาดู อาจจะเคยเห็นแวบๆ แต่จะงงๆหน่อยว่าอันไหนมันคือ series อันไหนมันคือหนังนะ ตอนนั้นเก่ามาก แล้วก็พักไปหลายปีเลยนะสำหรับ series DC ปี 93 แล้วก็กระโดดข้ามมาอีกทีก็คือปี 2001 เลยนะครับ กับ series เรื่องนี้ Smallville Smallville ก็คือเรื่องราวของคลาร์กเคนนี่แหละ superman ของเรานะ แต่ตอนที่เพิ่งมาถึงบนโลกแล้วก็อยู่ที่ Smallville แล้วก็เรียนรู้วิธีอยู่กับผู้คนบนโลกนะ มีถึง 10 ซีซั่นด้วยกันเลยนะครับ Smallville ผมดูไปแค่อาจจะ 1 หรือ 2 ซีซั่นเองตอนนั้นนะครับ ต่อมาปี 2002 ครับกับ series เรื่องนี้ Birds of Prey Birds of Prey อันนี้เป็น series ไม่เหมือนเวอร์ชันที่เป็นหนังที่จะไฮไลท์ Harley Quinn นะครับ series ไม่มี Harley Quinn จะเป็นเหมือน Batwoman เป็น Oracle อะไรเงี้ยผู้หญิง 3 คนนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มาเหมือนแบบว่าจะแทน batman อะไรประมาณนี้มีแค่ซีซั่นเดียวนะกับ Birds of Prey Series แล้วก็เบรกไปอีกครับมาอีกทีปี 2010 เลยกับ series เรื่องนี้ Human Target เอากลับมาทำใหม่เปลี่ยนพระเอกใหม่นะครับ มี 2 ซีซั่นด้วยกันกับเวอร์ชั่นใหม่ อันนี้น่าดูน่าสนุกมากผมดู trailer มาแล้วสนุกมันเลยแหละและต่อมาในปี 2012 ครับกับ series Arrow นะครับ อันนี้ผมชอบมาก ผมจำได้เลย ผมดูตั้งแต่ซีซั่น1จนเกือบจะจบ แล้วมันมีจุดพลิกนิดหนึ่งตอนที่มันเริ่ม cross กันหลายเรื่องจัดแล้วผมงง ไม่รู้ว่าจะต้องไปดูอันไหนก่อนกระโดดไปกระโดดกันมาตอนนั้น ถ้าใครดู Arrow ก็จะรู้ เดี๋ยวมันจะถึงเรื่องอื่นแล้วเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามัน cross กันเรื่องอะไรบ้างกับ series Arrow แล้วก็ series Arrow เนี่ยมีทั้งหมด 8 ซีซั่นนะครับผมไปตามดูกันดู โอ้โห งงมากตึ๊ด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 นะ ต่อมาปี 2014 อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบนะครับ ก็คือ Gotham นะ อันนี้ผมก็ดูเกือบจบแล้ว ยังไล่ไม่จบเหมือนกัน เหมือนมันมีช่วงขาดขาดหายหายไปตอนนั้น เพราะว่าตามดูไม่ถูกว่าจะต้องไปดูที่ไหนอะไรยังไงนะ Gotham ก็มีถึง 5 ซีซั่นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ในเมือง Gotham นะที่แบบมันไม่ใช่แบบ batman อะแต่สนุกมากลึกลับค้นแบบสืบกันแบบสนุกจริงๆ Gotham ต่อมาครับปี 2014 ปีเดียวกันกับ series Constantine Constantine อันนี้มีแค่ซีซั่นเดียวนะ ถ้าใครชอบหมอผีฮีโร่ของเราลึกลับลึกลับเรื่องปีศาจนะแบบนี้นะ ต้องดูเลย series นี้สนุกมาก Constantine และในปี 2014 ก็มีอีกหนึ่งเรื่องกับ The Flash เวอร์ชันใหม่นะครับ ตอนนี้มี 8 ซีซั่นแล้ว The Flash แล้วก็ยังไม่จบนะ ยังมีฉายอยู่ เนี่ยแหละ The Flash Arrow นะสองเรื่องแล้วที่มีการ cross กันนะครับ ต้องดูต่อเนื่องกันมีการข้ามไป Arrow ข้ามมา The Flash อะไรแบบนี้แต่สนุกมากกับ The Flash และในปี 2015 ครับกับ series Supergirl มีถึง 6 ซีซั่นนะ Supergirl ก็มีการข้ามไป The Flash กับ Arrow เหมือนกันด้วยนะครับ Supergirl ผมยังไม่เคยดูเลยนะ เดี๋ยวจะต้องไปหาดูแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดจะไล่ดูให้จบมันต้องดูให้ครบถูกไหมและในปี 2016 ครับกับ Legends of Tomorrow มีถึง 7 ซีซั่นแล้วตอนนี้แล้วก็ยังไม่จบด้วยนะครับ เป็นการรวมตัวนะซูเปอร์ฮีโร่หลายๆ คนเลย Hawkman Hawkgirl อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีการข้าม collab กันนะมาจาก Arrow The Flash ด้วยเพราะว่ามันมีตัวร้ายเข้ามาเป็นฮีโร่อีกอะไรเรื่องนี้ถ้าเกิดใครเคยดู สนุกแต่แอบงงเนี่ยต้องดูกัน 4 เรื่องเนี่ยที่บอก series ของ DC นะที่มัน collab กันนะครับ ต่อมาครับในปี 2017 กับ series ที่ชื่อว่า Powerless อันนี้หลายๆ คนจะงงนะ Powerless ผมก็งงเหมือนกันคืออะไร ใครคือฮีโร่ ไปแอบดู trailer มากลายเป็น series ที่หนึ่งใน top list ว่าอยากดูมากที่สุดตอนนี้เลย ก็คือกลุ่มนะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เป็นพวกคนที่อยู่ในออฟฟิศของบริษัท Wayne Security นะ Wayne เหมือนบรูซเวนอ่ะบริษัทของ batman นะ แต่ batman ไม่มาเกี่ยวข้องนะ เป็นพวกที่ทำเหมือน gadget ทดลองนู่นนั่นเนี่ย เป็นพวกไม่มีพลัง superpower แต่เป็นคนที่เก่งสามารถคิดค้นนู่นนั่นนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็น series แบบ comedy ครับ เป็นแบบ series แบบหนังตลกอ่ะลองไปหาดูกันนะ ต่อมาครับปี 2018 มี 3 เรื่องนะ เรื่องแรกเลยคือ Black Lightning มี 4 ซีซั่นซูเปอร์ฮีโร่ผิวสีนะ คนดำนะ ที่อเมริกามันจะชอบอย่างเงี้ยแล้ว comic มันก็จะเขียนมันว่า ฮีโร่มันต้องมีคนดำด้วยนะ เพราะว่าคนดำแอฟริกันอเมริกาก็อยู่เยอะนะครับ แล้วก็ความรู้สึกอ่ะมันอยากให้มีฮีโร่เป็นคนแบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ character นี้ก็คือเป็นคุณพ่อรักครอบครัวนะ เป็นอารมณ์เหมือนปราบอาชญากรรมในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีsuperpower เป็น lightning สายฟ้ามีชุด costume เท่อยู่ อันนี้รู้สึกอยู่ Netflix นะกับ Black Lightning มี 4 ซีซั่นแล้ว เดี๋ยวต้องไปเริ่มดูแล้วเหมือนกันนะ ดูตัวอย่างมาแล้วน่าสนใจดีครับ ในปี 2018 อีกหนึ่งเรื่องครับกับ series Krypton นะครับ มี 2 ซีซั่น Krypton ก็คือดาวของ superman เนี่ยแหละ แต่ไม่ใช่เรื่องราวของ superman คลาร์กเคนคนนี้นะ เป็นเรื่องราวของคุณปู่ของคลาร์กเคน คุณปู่นะ ไม่ใช่คุณพ่อด้วยคุณพ่อคือโจเอลใช่ไหมแล้วก็เนี่ยคือคุณปู่ก็คือน่าจะเป็นคุณพ่อโจเอลเนี่ยแหละ เรื่องราวเลยเนี่ยนะในคริปตันตอนนั้น ผมไม่เคยดูเหมือนกันมี 2 ซีซั่นน่าสนุกเหมือนกันอันนี้ต้องไปหาดูนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งเรื่องกับ Titans นะครับ ตอนนี้มี 3 ซีซั่นแล้วนะ ยัง on air ฉายอยู่ดูได้ทาง Netflix กับ Titans เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่นะ เหมือนเป็นนะ gen ใหม่นำโดยโรบินนะ อันนี้ก็มันใช้ได้เลยผมดูไป 2 และซีซั่น3 ยังไม่ได้เริ่มดูเลยกับ Titans และในปี 2019 เยอะมากครับกับ series ของค่าย DC เริ่มต้นกันที่เรื่องแรก Swamp Thing มาอีกแล้วเวอร์ชันใหม่นะอัปเดตกราฟิกดีขึ้นสวยขึ้นนะเรื่องราวของ Swamp Thing ใครสนใจอยากดูลองไปหาดูนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับกับ Swamp Thing ผมก็จะไปเริ่มดูแล้วเหมือนกัน มีแค่1ซีซั่นนะครับตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องปี 2019 กับ series Watchmen Watchmen จำได้ไหมมีหนังด้วยนะครับ แล้วก็มี series ออกมา ตอนนี้มีแค่1ซีซั่นนะ แต่เปลี่ยน character ใหม่หมดเลย อันนี้เป็นนำเหมือนเป็นผู้หญิงนะครับ ผิวสีคนนี้เหมือนเป็น character นำพิเศษนะ เรื่องราวเป็นยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันกับ Watchmen เป็นเวอร์ชัน series นะ ไม่รู้ว่ามันจะต่อเนื่องจากหนัง หรือว่าเหมือนในหนังไหมนะครับ ลองไปหากันดูกับ Watchmen และอีกหนึ่งเรื่องปี 2019 กับ series Doom Patrol ครับ อันนี้มี 3 ซีซั่นแล้วนะครับ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย Doom Patrol เนี่ย มาทำคอนเทนต์นี้แล้วไป search หาข้อมูลเจอ แล้วแอบไปดูตัวอย่างมา เจ๋งนะ มันรวมซูเปอร์ฮีโร่เหมือนมีไซบอร์กมีเนี่ย 4-5 คนเลยนะ อารมณ์เป็น Justice League เล็กๆเลยนะซูเปอร์ฮีโร่รวมตัวกัน ต้องไปหาดูกันนะน่าดูมากๆกับ Doom Patrol ครับ และอีกหนึ่งเรื่องปี 2019 ก็คือ Pennyworth นะครับ มี 2 ซีซั่นแล้วรู้จักกันไหม Pennyworth คือใคร Pennyworth ก็คือ Alfred Pennyworth Butler นะ คู่หูคู่ขาคนรับใช้ของ batman บรูซเวนของเรานี่แหละ แต่เป็นเรื่องราวของเขาเลยนะที่เราจะเห็นกันมาก็คือเป็นเวอร์ชั่นโตมาแล้วแก่ๆ คอยช่วยบรูซเวนใช่ไหม แต่นี่คือเวอร์ชั่นสมัยหนุ่มๆ ตอนที่เขาเจอโทมัสเวนโทมัสเวนก็คือคุณพ่อของบรูซเวนนั่นเองพ่อของ batman อัลเฟรดเพนนีเวิร์ธรับใช้คุณพ่อโทมัสมาก่อนบรูซเวนแล้วก็มาดูแลบรูซเวนต่อนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นคนแก่ธรรมดารู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งเขาช่วย batman ทำ gadget สร้างรถสร้างนู่นสร้างนี่นี่แหละเรื่องราวของอัลเฟรดเลยลองไปหาดูกันกับเพนนีเวิร์ธ และต่อมาเรื่องสุดท้ายในปี 2019 ครับกับ Batwoman มี Batwoman ด้วยนะ นอกจาก batman แล้วยังมี Batwoman อีก มี 3 ซีซั่นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ผิวสีอีกนะ เอา Batwoman เป็นคนดำมาเล่นอีกแล้วนะครับนะฮีโร่คนดำหลายคนเลย เพราะว่า DC น่าจะมีนะชาวแอฟริกันอเมริกันชอบแล้วก็ดูเยอะมาก ของ Marvel ก็มีเหมือนกันนะเราก็รู้อยู่แล้วอย่าง Miles Morales อะไรอย่างเงี้ย Spider-Man ใช่ไหมของ DC ก็มีเนี่ยครับ Batwoman Black Lightning Watchmen อีกใช่ไหมเออเพียบเลยนะ Batwoman เรื่องราวก็เป็นนะ character ซูเปอร์ฮีโร่ฝ่ายผู้หญิงที่น่าจะอยากเป็นเหมือน batman อะไรประมาณนี้แหละ ลองไปหาดูกัน มาถึงปี 2020 แล้วครับ มีแค่หนึ่งเรื่องเลยกับ series เรื่องนี้ Stargirl มี 2 ซีซั่นแล้วครับกับ Stargirl Stargirl ก็เป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็ไปเจอ staff เป็นเหมือนคทาอะไรอย่างเงี้ยพิเศษของ Starman และปกติจะต้องใครที่จะได้พลังจาก staff อันเนี้ยจะต้องเป็นผู้ชายแต่อยู่ดีเด็กผู้หญิงคนนี้ได้พลังจาก staff อันนี้ก็เลยกลายเป็น Star Girl ลองไปหากันดู และล่าสุดกับเรื่องสุดท้ายครับปี 2021 เอากลับมาทำใหม่อีกหนึ่งครั้งกับ Superman and Lois นะครับผมมีแค่หนึ่งซีซั่นแล้วก็ยัง on air ฉายอยู่เลย เรื่องราวของ Clark Kent Superman กับนางเอกลูอิสขวัญใจของเรานั่นเอง ใครยังไม่ได้ดูเรื่องไหนก็ลองไปหากันดูกับ 30 เรื่องจากค่าย DC และก็อย่างที่บอกมาตอนต้นนะครับ DC ก็ไม่ได้มี series แค่เรื่องพวกนี้นะ เขาก็ผลิตออกมาอีกหลายๆ เรื่องเลยที่เป็นนะในเครือ DC นะแต่อาจจะเป็น character ที่ไม่ได้มาจากใน comic มันก็เลยไม่ได้ไปรวมอยู่ในจักรวาล DC Universe ที่พูดเมื่อตอนแรกนะอย่างเช่นมันก็จะมีเรื่องนี้ iZombie เป็น series นะครับ Lucifer อันนี้หลาย ๆ คนต้องดูผมก็ดูมีหลายซีซั่นเหมือนกันกี่ซีซั่นแล้วจำไม่ได้เหมือนกันสนุกมาก Lucifer Preacher อันนี้ก็สนุก Preacher Y the Last Man อันนี้ก็เพิ่งมาสนุกดีแปลกดีเหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องนี้ฮือฮามากกับ Sweet Tooth นะครับ Netflix ดีมาก series รอดูซีซั่น2 อยู่ สนุกมาก ๆ กับ Sweet Tooth แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมยกขึ้นมาแนะนำก็คือ The Boys นั่นเอง มี 2 ซีซั่นสุดพีคซูเปอร์ฮีโร่กลายเป็นตัวร้ายนะ แล้วก็โดนไล่ล่ามีคนมาจัดการซูเปอร์ฮีโร่โอ้โห แบบพีคมากเรื่องนี้ แต่สำหรับน้องๆ เด็กๆ เรื่องนี้อาจจะโหดเกินไปซาดิสเกินไปหน่อย รอโตๆหน่อยค่อยดูกับ The Boys นะครับ และทิ้งท้ายครับอัปเดตกันหน่อยครับปี 2022 มีอีก 3 เรื่องที่กำลังจะมากับ series ของค่าย DC Universe นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ Naomi นะครับ มาอีกแล้วเป็นเด็กนะครับ ผิวสีอีกแล้วซูเปอร์ฮีโร่บอกแล้ว DC ชอบ แล้ว Naomi เนี่ย คนนี้เหมือนว่าจะชอบ superman นะ แต่ในตัวอย่างยังไม่เฉลยว่าเขาจะได้พลังอะไรมายังไงเกี่ยวข้องยังไง ต้องรอติดตามชม น่าจะเริ่ม on air ฉายตอนเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับ ปี 2022 แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มีตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วกับ trailer Peacemaker Series นะครับ จอห์นซีนาของเรานะ เปิดตัวมาตอน Suicide Squad ภาค 2 แล้ว DC ก็จับมาทำเป็น series แยกให้เขาเลยกับ Peacemaker แล้วเรื่องสุดท้ายครับที่ว่าจะออกมาตอนปี 2022 กับ series เรื่องนี้ Green Lantern นั่นเองนั่นครับ หลายๆ คนรอดูอยู่เลย แต่ยังไม่เปิดตัวว่าพระเอกคือใคร ใครจะมาเป็นฮาวจอร์แดนคนใหม่ต้องรอติดตามชมกันนะ แต่ทำมาเป็นเวอร์ชั่น series กับ Green Lantern เอาล่ะจบแล้วครับกับ EP นี้นะครับนะสรุปเรื่องราวของจักรวาล DC ให้หมดนะ 30 เรื่องที่ผ่านมาอัปเดตว่ามีอะไรกำลังจะมาต่อในปี 2022 และเดี๋ยว EP หน้าครับที่หลายๆ คนรอดูอยู่ แล้วก็มีคอมเมนต์ Request กันเข้ามากับ Timeline การดู Star Wars นั่นเองนะผมก็อยากทำมาก ๆ เลย แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมกับ Star Wars ครับ EP ที่ 5 กับ Ten Talk ที่ช่อง djtensmith แล้วเจอกันครับทุกคน Peace.